อ่ะ มาครับ อันนี้เป็น try on short Q เนอะนะครับลูกนะ อาจจะหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะหายป่วยนะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องผลคูณ Cartesian ผลคูณ Cartesian จะเป็นเนื้อหาประมาณม สี่ ครับ มันจะอยู่ใน part ของเรื่องฟังก์ชันนะครับลูกฟังก์ชันก็คือเป็นลักษณะของตัวแปรที่มีตัวแปรต้น input value ไปได้คำตอบเป็นตัวแปรตาม output value เนาะ ก็ส่วนใหญ่ฟังก์ชันก็จะเขียนเป็น fx เท่ากับสมการหรือสมการก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ผลคูณ Cartesian คืออะไร เดี๋ยวพี่ย่อสั้นก่อนเนาะ ผลคูณ Cartesian จริงๆแล้วอะครับลูก ชื่อมันก็บอกอยู่ครับลูกว่าเป็นผลคูณของคนที่คิดชื่อ Cartesian ลูก ผลคูณ Cartesian เนี่ยมันมีสาระย่อก็คือ A คูณ B ถ้าเราบอกว่าเป็นผลคูณ Cartesian ของเซต A เซต B นะครับ ทีนี้ผลคูณคืออะไร ผลคูณคือการที่เราต้องการตอบเป็นคู่อันดับ เหมือนเวลาเราพลอตกราฟอะลูก เวลาเราพลอตกราฟ กราฟของเรามันจะมีการบอกจุด ซึ่งเราจะต้องบอกตำแหน่งของจุดระยะห่างแกน x กับจุดบนระยะห่างแกน y เช่นสมมติ x ห่างสองหน่วย y ห่างสามหน่วยอย่างเงี้ยครับ จุดที่เราว่าก็คือจุดระยะทาง x สองหน่วย y สามหน่วย หรือจุดสอง สามเป็นต้นนึกออกเนาะงั้นผลคูณ Cartesian เนี่ยมันคือการที่เราต้องการนำเอาตัวเลขของแต่ละเซต เซตหมายถึงตัวเลข เซตหมายถึงกลุ่มก้อนที่มีสมาชิก จะเป็นตัวเลข จะเป็นชื่อ จะเป็นสถานที่ จะเป็นสิ่งของ เป็นวัตถุ เป็นคน เป็นสัตว์ได้หมดครับ โอเคเนาะ ทีนี้ผลคูณคือการนำเอาตัวเลขหรือข้อมูลบางอย่างมาเขียนเป็นคู่อันดับ หลักการคือคู่อันดับ หรือถ้าเรียกง่ายๆคือเป็น order pair ครับ โอเคเนาะ ทีนี้หลักการของมันคือเวลาสมมุติยกตัวอย่างก่อนนะเผื่อบางคนจะไม่เข้าใจวิธีการคิดผลคูณ Cartesian นะครับ สมมุติว่าเรามีเซต A เซต A สมมุติว่าเรามีสมาชิกสามตัวคือหนึ่ง สอง สาม สมมุติเซต B ที่มีสมาชิกเป็นตัวแปร x y ที่ขออนุญาตเอาไม่เหมือนกันเนาะ อันตัวเลขอันนึงเป็นตัวแปรจะได้พอนึกภาพออกว่าผลคูณ Cartesian คืออะไรนะครับ หลักการคืออย่างนี้ครับ ถ้าพี่ต้องการเขียน A คูณ B หรือผลคูณ Cartesian ของ เอ บี การเขียน A คูณ B แปลว่าพี่ต้องการนำเอาสมาชิก A ไปจับคู่กับสมาชิก B ที่หลังฉะนั้นพี่อาจจะเริ่มจากสมาชิก A ก็คือตัวแรกหนึ่งไปจับคู่กับสมาชิกที่ง่ายสุดก็คือตัวแรกของ B ก็คือ x พี่ก็เลยเขียนเป็นคู่หนึ่ง x นะครับ ต่อมาพี่เอาหนึ่งที่เป็นสมาชิกของ A ไปจับกับคู่อันดับหลังของ B ก็คือ y ก็เป็นหนึ่ง y พอจบ y ปั๊บก็ค่อยมาขึ้นสมาชิกตัวที่สองของ A เนอะก็คือสองไปคู่กับสมาชิกตัวแรกของ B ครับลูกก็คือ x สอง x แล้วก็ไล่ไปครับลูกสอง y ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆลูกจนกว่าสมาชิกตัวสุดท้ายของตัวหน้าจะหมด สาม x กับคู่สาม y ทีเนี้ยถ้าสมาชิกตัวสุดท้ายของตัวหน้าหรือตัวเซตหน้าครับลูกมันจับคู่แบบจนหมดแล้วครับลูกมันถือว่าเป็นการสิ้นสุดคำตอบเพราะนั้น A cross B หรือ A คูณ B ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A คูณ B ก็จะมีคู่อันดับหกอันซึ่งจำนวนคู่อันดับลูกมันจะมาจากถ้าเราสังเกตนะจำนวนคู่อันดับจะมาจากจำนวนสมาชิกที่เราต้องการหาครับลูกอย่างจำนวนสมาชิกของ A คูณ B ในก้อนนี้มีหกคู่ ซึ่งหกคู่แบบนี้มันมาจากผลคูณที่มาจากสามคูณสองนะครับสามคืออะไรครับสามคือจำนวนสมาชิกของ A ลูกกับสองคือจำนวนสมาชิกของ B อ่านมาลูกสมาชิกของ A มีสามตัวคือมีหนึ่งมีสองมีสามสมาชิกของ B มีสองตัวคือ x กับ y เห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักการคำนวณผลคูณคาร์ทีเซียนก็คือนำเอาจำนวนสมาชิกมาคูณกันนะครับแต่เตือนนะถ้าสมมุติเขาให้เขียนคำตอบว่าจำนวนสมาชิกของ A คูณ B กับจำนวนสมาชิกของ B คูณ A จำนวนมันเท่านะลูกแต่ลำดับวิธีการเขียนอาจจะไม่เหมือนครับถ้าเป็น B คูณ A พี่ขออนุญาตพูดนิดนึงนะลูกถ้าเป็น B คูณ A นะครับลูกแปลว่าเราต้องการนำเอาสมาชิกของ B ขึ้นก่อนฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเซตของอะไรครับ x กับกับหนึ่ง x กับกับสองแล้วก็ x กับกับสามแล้วค่อยไปตัว y กับหนึ่ง y กับกับสอง Y กับ เห็นไหมลูก เราได้จำนวนสมาชิกของ N B คูณ A เหมือนกับ N A คูณ B ครับ แต่หน้าตาสมาชิกคนละแบบลูกลำดับมันไม่เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมงั้นข้อนี้ลูกเขาบอกว่าเซตของจำนวนสมาชิกของ A B C แล้วก็ A union B นะครับลูก โดยที่ N A เป็นหกจำนวนสมาชิกของ A เป็นหกเนอะจำนวนสมาชิกของ B เป็นห้าจำนวนสมาชิกของ C เป็นสี่และจำนวนสมาชิกของ A union B A union คือ A หรือ B ลูก union คือหรือ แปลว่าเอาเซตทั้งคู่มาเทรวมกันนะครับ โดยที่ A คูณ B คือผลคูณคาร์ทีเซียนของ A B โจทย์ให้หาสามตัวนี้ลูก แล้วนำมาบวกลบกันไม่ยากครับเราทีละอันนะ ถ้าข้อนี้เราต้องการหา N A คูณ B ง่ายมากลูก ก็เกิดจาก N A คูณกับ N B N A เรามีสมาชิกกี่ตัว โจทย์บอก หกครับก็แทนค่าหก เห็น ส่วนเซตของ B ลูกเซตของ B มีสมาชิกห้า ก็เอามาคูณกับห้า หกคูณห้าก็คือสามสิบฉะนั้นแสดงว่า N A คูณ B ได้แล้วลูกสามสิบสมาชิก เห็นไหม ทีนี้ไปต่อกับตัวถัดมาลูกตัวที่สองที่เราต้องการหาคือ N A union B ของ C เราครับ ข้อนี้มันจะได้จาก N A union B ลูกเป็นเซตก้อนหน้า คูณกับจำนวนสมาชิกของ N C N C เนี่ยรู้ครับโจทย์บอกอยู่ลูก N C สมาชิกคือสี่ตัวเพราะนั้นแสดงว่าตัวหลัง เราคูณสี่เลยครับ แต่ N A union B เนี่ยไม่รู้ครับเพราะโจทย์บอกแค่ N A N B กับ N A union B ไม่ได้บอก N A intersect B ทีนี้ครับลูกมันจะไปเข้าสู่ม สี่ ครับลูกประเด็นคือถ้าเป็นรุ่นน้องหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับลูกอย่าไปซีเรียสนะ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะครับลูกหลักการมันคืออย่างนี้ลูกสมมติว่าหนูมีเซต A สมมติเซต A เป็นเซตวงกลม เซต B ของพี่ก็เป็นเซตวงกลมเหมือนกัน A กับ B ของพี่เนี่ยพี่แม็กรู้ได้ไงว่ามันมีบางส่วนของ A B ซ้อนทับกัน เห็นมันมีพื้นที่ที่สีเขียวกับสีแดงมันซ้อนทับกันนะลูกแต่ความเป็นจริงแล้วมันซ้อนทับหรือมันไม่ซ้อนทับก็ได้นะครับแต่ที่โจทย์ข้อนี้มันที่เขียนเป็นซ้อนทับเพราะโจทย์มันมี N A intersect B มันมีความเป็นไปได้ลูกว่าเซต A กับเซต B น่าจะซ้อนกันหรือมีบางสมาชิกซ้อนกัน เห็นทีนี้ครับลูกในตัวนี้ลูก A กับ B เนี่ยคำว่า union ค่อยๆฟังนะ union คือการที่เราต้องการคิดสมาชิก A กับ B เทรวมกัน ก็คือพี่ระบายสีทั้งพื้นที่ A พื้นที่ B พื้นที่ตรงกลางระหว่าง A B ซ้อนทับก็เอามาทั้งหมด เห็นไหมลูกฉะนั้น พี่ก็จะเปรียบเสมือนว่า N A Union B เนี่ยคือจำนวนสมาชิกโดยรวมที่เทรวมกัน เห็นไหมซึ่งสมาชิกโดยรวมที่เทรวมกัน มันเกิดจากอะไรได้ลูกเราสามารถตั้งสมการได้ว่ามันเกิดจากสมาชิกของ A ลูกสมาชิกของ A ก็คือวงกลมสีแดงทางซ้าย กับจำนวนสมาชิกของ B ลูกสมาชิกของ B ก็คือวงกลมสีเขียว N B นะ ทีนี้บังเอิญว่าถ้าหนูเอา N A ก็คือเซต A ไปเทรวมกับเซต B เกิดอะไรขึ้น มันจะมีส่วนที่เกินลูกส่วนที่เกินคือตรงกลางครับ เพราะว่าถ้าหนูเอา A เซต A B เซต B ไปเทรวมกันแล้ว ตรงกลางหนูจะนับเกินเนี่ยลูกตรงตรงกลางเราจะนับเป็นเท่าของเดิมครับ เพราะส่วนซ้อนทับนี้มันมี A B ซ้อนทับอยู่ใช่ปะ ถ้าเรานับ A B เทรวมกัน มันจะมีตรงกลางที่เกินลูกตรงกลางที่มันเกินออกมา เราเลยหักออกลูกเราเลยลบด้วย N A intersect B ครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่เขียนนี้ให้สมมติว่าส่วนที่มีแต่ A ลูกส่วนที่มีแต่ A ซ้อน B ไม่เอานะ A ซ้อน B ไม่เอาลูกส่วนที่มีแต่ A สมมุติว่าพี่ให้เป็นเลขหนึ่ง ส่วนที่มีแต่ B แต่ไม่ซ้ำ A คือเลขสอง ส่วนที่เป็นตรงกลางคือเลข เห็นไหมถ้า N A ความหมายคือหนูเอาพื้นที่หนึ่งกับพื้นที่สองบวกกัน N B คือเอาพื้นที่สองกับพื้นที่สามบวกกันหนูเห็นได้ไหมลูก ถ้าหนูอยากหา N A Union B มันคือการเอาพื้นที่ทั้งสามส่วนคือหนึ่งสองสามมาบวกกัน ทีนี้หนูเห็นไหมครับ N A กับ N B เมื่อบวกรวมกันลูกมันจะมีเลขสามเกินมาสองตัวนะครับหนูเลยต้องหักพื้นที่ที่เป็นเบอร์สามออกหนึ่งนั่นแหละครับลูกมันคือที่มาของสูตรนี้ เห็น ถ้าหนูแบ่งพื้นที่หนูจะเข้าใจสูตรนี้นะครับว่าอ่า N A เทรวมกัน A B ก็คือ N ฝั่ง A N ฝั่ง B ของที่หนึ่งกัน เราค่อยหักตรงกลางทิ้งคือจุดที่สอง ทีนี้ N A Union B ของหนูโจทย์บอกหนูก็มีจำนวนทั้งหมดแปดสมาชิกนะครับก็บอก N A Union B เป็นแปดทำเป็นแปด N A ของเราคือหกโจทย์บอกหกเนาะ N B คือห้าครับเนาะ N A Union B ไม่รู้ลูกเพราะว่าโจทย์มันไม่ได้บอกตั้งแต่เริ่มต้นซึ่งเราหาได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เอาลบ N A intersect B เอา N A intersect B ย้ายไป ฝั่งซ้ายเป็น บวกแล้วก็เอาตัวเลขมาหักล้างลูกก็หกบวกห้า ลบแปดที่เป็นยูเนียนเนาะ ออกเป็นเท่าไหร่ครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปดเหลือสามฉะนั้นแสดงว่า ส่วนที่เป็น เอ บี มีซ้ำกัน มีซ้ำกันเท่าไหร่ลูก สมาชิกสมาชิกซ้ำกัน ข้อนี้เราก็แทนค่าลูก N A intersect B ก็คือสามสมาชิกลูกแล้วพอเอาไปคูณกับ N C ที่มีสี่สมาชิกเลยเป็นสิบ นี้ได้แล้วเนาะตรงกลางเป็นสิบนะครับลูก ไปต่อครับ N A ลบ B คูณสี่ลูกเราเห็นไหมครับ N A cross B เอ๊ะ N A ลบ B แล้วค่อย cross สี่ เขามีเขียนวงเล็บนะลูกที่เขาเขียนวงเล็บเหลี่ยมเพราะว่าถ้าหนูเขียนเมื่อกี้โดยที่ไม่เขียนวงเล็บเหลี่ยม เขาจะเข้าใจผิดว่าหนูเอาสมาชิกของ A ลบ B ไปคูณกับ C ซึ่งมันคนละเรื่องข้อนี้เขาต้องการคิด A ลบ B กับ N C ก็คือเอาเซตของ A ลบ B ลูกจำนวนสมาชิกของ A ลบ B ไปคิดรวมกันกับสมาชิกของ C เอาไป cross กันเนาะ A ลบ B ไม่ยากครับ ไม่ยากเลยครับถ้าหนูอยากหา A ลบ B คำว่าลบนะลูกในเชิงความหมายของเซตหรือรูปวงกลมนะลูกลบแปลว่าไม่เอาครับ เออลบแปลว่าไม่เอา คำว่า A ลบ B ก็คือเอาแต่สมาชิก A ไม่เอาจุดที่ A ไปซ้ำกับ B นะซึ่งข้อนี้ถ้าเราทำได้ลูกเราไปหามาแล้วเนาะว่าตรงกลางของมันคือสาม ใช่ปะ ถ้าตรงกลางของเราคือ N A intersect B คือสาม เรามีสมาชิกของ A เท่าไหร่ เรามีสมาชิกของ A ทั้งหมด หกตัว ถ้าตรงกลางซ้ำสามแสดงว่า A อย่างเดียวไม่เอา B ก็จะเหลือ เอาในการเป็นเท่าเดิม นั้น นั้น N A ลบ B คือสามตัวนะครับถ้าข้อนี้เขาถาม N B ลบ A ถ้าเขาถาม N B ลบ A ด้วยนะ B ลบ A ก็คือเอา B แต่ไม่เอา A B ของหนูมีสมาชิกห้าตัวห้าตัวซ้ำตรงกลางคือสาม นั้น B อย่างเดียวแต่ไม่เอา A คือสาม เลขอะเลขธรรมดาลูก โอเคเขาไม่ถาม N B ลบ A เนาะเราก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะงานลูก N C ถูกบอกแล้วคือสี่เอาไปคูณครับเหมือนเดิมตอบสิบสองลูกงั้นข้อนี้แสดงว่าเซตสามก้อนนี้ก็คือสามสิบบวกสิบสองบวกสิบสองเพราะนั้น overall ลูกก็สามสิบบวกสิบสองบวกสิบสอง สิบสองทั้งสองตัวก็สิบสองสองยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่บวกกับสามสิบเป็นห้าสิบสี่ลูกคำตอบคือห้าสิบสี่ตัว ก็ งองูครับ เป็น choice กระโดดมากเลยนะคือปกติ choice มันต้องเรียงตัวเลขนะคือสังเกตนะลูก choice มันกระโดดกระโดดอยู่นะจริงๆ choice มันควรจะเรียงเป็นสี่สิบสองห้าสิบห้าสิบสี่เจ็ดสิบ เวลาเรียงเลขอะจะได้เดายากพอ choice มันโดดไปโดดมาเนี่ยมันมีระบุได้ว่า choice มันแอบใบ้พวกเราอยู่ อ่ะคิดว่าคลิปนี้คงจะทำให้หนูเข้าใจมากขึ้นในส่วนของเรื่องผลคูณคาร์เทเชียสนะครับลูกผลคูณคาร์เทเชียสเนี้ยเป็นหลักพื้นฐานในการคำนวณฟังก์ชันทั้งหมดเลยนะครับลูกจนไปถึงเรื่องอินวง inverse เลยนะครับ เดี๋ยวอนุญาตนะครับคือในรอบเดียวนะก็คือถ้าต้องการคาร์เทเชียสหรือผลคูณของคาร์เทเชียสว่ามีกี่สมาชิกให้เอาสมาชิก ที่เราต้องการคำนวณมา เลยลูกก็ เห็นประมาณนี้ครับ อืมเรียบร้อยเพราะฉะนั้นข้อนี้มีแค่นี้ครับ